พระมหาโกฏฐิตะ เถระ พอผลัดเปลี่ยนผ้าสาดกของคฤหัสถ์ออกแล้วนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์ ก็ได้บรรลุพระอรหัตผลในขณะนั้น เอตทัคคะในทางผู้แตกฉานในปฏิสัมภิทาสี่ พระมหาโกฏฐิตะเป็นบุตรพราหมณ์ชื่ออสาลายนะกับพราหมณีชื่อจันทวดี ในเมืองสาวัตถีเดิมชื่อว่าโกฏฐิตะตระกูลของท่านจัดว่าอยู่ในระดับมหาเศรษฐี ท่านจึงได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีแต่บิดาของท่านมีทิฏฐิแรงกล้า ยึดมั่นในลัทธิศาสนาพราหมณ์อย่างมั่นคงเมื่อท่านเจริญวัยได้ศึกษาศิลปวิทยาตามลัทธิศาสนาพราหมณ์จบไตรเพท เมื่อพระบรมศาสดาตรัสรู้แล้วเที่ยวจาริกเผยแผ่หลักธรรมคำสอนไปตามคามนิคมต่างๆทั้งในเมืองและชนบทได้เสด็จถึงหมู่บ้านที่อสลายนะพราหมณ์ตั้งนิวาสถานอยู่ ได้ทรมานอสลายนะพราหมณ์จนละทิฏฐิมานะ และแสดงตนเป็นพุทธมามกะปวารณาตนเป็นอุบาสก ขอถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต โกฏฐิตมานพเห็นบิดาหันมายอมรับนับถือพระรัตนตรัยก็เกิดศรัทธาเลื่อมใสขึ้นบ้าง ต่อมาได้ฟังพระธรรมเทศนาก็ยิ่งเกิดศรัทธามากขึ้นถึงกับมีจิตน้อมไปในการออกบวช เพื่อปฏิบัติตามพระธรรมวินัยจึงกราบทูลขอบวชต่อพระบรมศาสดา พระพุทธองค์ทรงมอบหมายให้พระสารีบุตรเถระเป็นพระอุปัชฌาย์ ให้พระมหาโมคคัลลานะ เถระเป็นพระอาจารย์ ในขณะที่ท่านกำลังโกนผมอยู่นั้น ท่านได้พิจารณาในกรรมฐานไปเรื่อยๆ พอผลัดเปลี่ยนผ้าสาดกของคฤหัสถ์ออกแล้วนุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์ ก็ได้บรรลุพระอรหัตผลในขณะนั้น พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณสี่วิชาสามและวิโมกข์สาม พระมหาโกฏฐิตานั้นแม้ท่านจะบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว แต่ท่านก็ยังมีปกติฝักใฝ่ในการศึกษาไม่ว่าท่านจะเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา หรือเข้าไปหาพระเถระรูปอื่นๆ ท่านก็มักจะถามปัญหาในปฏิสัมภิทาอยู่เสมอๆจนมีความเชี่ยวชาญแตกฉานในปฏิสัมภิทาเป็นพิเศษ มีเรื่องปรากฏในมหาเวทันและสูตรมัชฌิมนิกายว่าเป็นผู้แตกฉานเพราะชอบถามปัญหา สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ พระมหาโกฏฐิตเถระได้ขอโอกาสกราบเรียนถามข้อข้องใจกับพระสารีบุตรเถระ ผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ว่า ข้าแต่พระอุปัชฌาย์คนเช่นไรที่เรียกว่าคนทุปัญญาขอรับ ดูก่อนมหาโกฏฐิตะคนทุปัญญาก็คือคนไม่มีปัญญา เพราะเหตุไรจึงเรียกว่าคนไม่มีปัญญาขอรับ คนไม่มีปัญญาก็คือคนไม่รู้ความจริงว่าสิ่งนี้เป็นทุกข์ สิ่งนี้ทำให้เกิดทุกข์ สิ่งนี้เป็นความดับทุกข์ และสิ่งนี้เป็นหนทางให้ถึงความดับทุกข์ ส่วนคนอีกพวกหนึ่งที่รู้ความจริงเหล่านี้ ท่านเรียกว่าคนมีปัญญา พระมหาโกฏฐิตเถระได้กราบเรียนถามต่อไปว่า ข้าแต่พระอุปัชฌาย์ที่เรียกว่าวิญญาณนั้นหมายความว่าอย่างไรขอรับ ดูก่อนมหาโกฏฐิตะที่เรียกว่าวิญญาณนั้น ก็เพราะรู้สึกสุขบ้างทุกข์บ้างไม่สุขไม่ทุกข์บ้าง ท่านขอรับปัญญากับวิญญาณนี้รวมกันหรือแยกกันขอรับ ดูก่อนมหาโกฏฐิตะปัญญากับวิญญาณนี้อยู่รวมกัน ไม่อาจแยกกันได้กล่าวคือบุคคลรู้ในสิ่งใดก็รู้สึกในสิ่งนั้น บุคคลรู้สึกในสิ่งใดก็รู้สิ่งนั้นเป็นต้น พระเถระทั้งสองนั้นได้สนทนาธรรมในข้อสงสัยต่างๆกันต่อไป พอสมควรแก่กาลเวลาแล้วพระมหาโกฏฐิตเถระ ได้กล่าวแสดงความชื่นชมยินดีในปรีชาความรู้ของพระอุปัชฌาย์พระสารีบุตรเถระ แล้วจึงกราบลากลับสู่ที่พักของตน ด้วยเหตุแห่งการฝักใฝ่ในการศึกษาจนเป็นผู้เชี่ยวชาญในปฏิสัมภิทาเป็นพิเศษนี้ พระบรมศาสดาจึงทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้แตกฉานในปฏิสัมภิทาสี่ ท่านดำรงอายุสังขารช่วยกิจการพระศาสนา สมควรแก่กาลเวลาแล้วก็ดับขันธปรินิพพาน